สวัสดีค่ะ เจอกับครูบีในเรียนวิทย์withครูบี วันนี้มาพบกันในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรามาทดลองหลอดดำน้ำกันค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1 ขวดน้ำพลาสติกใส 2 หลอดดูดน้ำพลาสติก 3 คลิปหนีบกระดาษ 4 น้ำ 5 เทปใส 6 กรรไกร และ 7 รูปตกแต่ง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำหลอดมาตัด ตกแต่งหลอดตามใจชอบ และใส่คลิปหนีบกระดาษลงไปเพื่อถ่วงน้ำหนัก จากนั้นเราต้องมาทดสอบการลอย ถ้าเราสามารถลอยน้ำได้แบบนี้ แปลว่าสามารถใช้ทดลองได้ค่ะ แต่ถ้าทดสอบแล้วจมแบบนี้ ต้องลองหาน้ำหนักที่เหมาะสมใหม่อีกครั้งนะคะ พร้อมแล้วลองบีบขวดกันเลย เมื่อหลอดจมลงนะคะ จะค่อยๆปล่อยมือ หลอดดำน้ำก็จะลอยขึ้นมานั่นเอง ทำไมหลอดสามารถดำน้ำได้ เพราะในหลอดเนี่ยมีอากาศอยู่ เมื่อเราบีบขวด ความดันของอากาศในขวดก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะดันน้ำเข้าไปในหลอด ทำให้หลอดมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อมีน้ำหนักมากขึ้นก็ทำให้จมลงไปด้านล่าง แต่เมื่อไรที่เราหยุดบีบขวด ความดันของอากาศในขวดก็จะลดลง อากาศก็จะเข้าไปแทนที่น้ำที่อยู่ในหลอด เมื่อหลอดเบาลง หลอดจึงลอยขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมไปทดลองเล่นกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรียนวิทย์withครูบี ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ